สุขภาพเท้าค่ะ สังเกตไหมว่าเวลาเราไปร้านนวดเท้าเนี่ยแล้วเราจะบอกเขาว่าเราปวดหลังเขาจะสามารถทำให้เราหายปวดหลังได้
อ่
อย่างนั้นเลย
นั่นเพราะว่าจุดศูนย์รวมประสาททุกอย่างอยู่ที่เท้า
า
อ้าว
อ่า
วันนี้นิตยสารสุขภาพดีเนี่ยเอามาบอกเลยว่าคนไทยมากกว่า 50% ค่ะ ไม่รู้ตัวเองว่าสุขภาพเท้าของตัวเองมีปัญหาแล้วเกิดอาการปวดต่างๆที่มาจากเท้านะคะเขาบอกว่าอวัยวะนะที่สำคัญนะคะที่เทียบกันในส่วนอื่นๆของร่างกายอย่างเช่น
ค่ะ อืม
สมองหัวใจตับปอดหรือว่าลำไส้ใหญ่จริง ๆ แล้วสะท้อนบ่งบอกสุขภาพได้ทั้งหมด
ค่ะ
อืม
จากเท้านั่นเองนะคะ
เนาะ
ค่ะ
62 จุดทั่วร่างกายยังประกอบไปด้วยกระดูกข้างละ26 ชิ้นด้วย
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะเวลาเราใส่สังเกตง่ายๆเลยเวลาเราใส่รองเท้านะคะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบหรือว่าคัชชูนานๆเนี่ยเราจะรู้สึกอึดอัด แล้วถ้าเราใส่รองเท้าปลายแหลมเดี๋ยวนี้มันมีแฟชั่นรองเท้าเห็นไหมที่เป็นคัชชูแล้วมี
ใช่ใช่
อืม
ปลายแหลมด้วยนะคะเราจะรู้สึกว่าไหล่เราจะบีบ
ค่ะ อ๋อเหรอ
อืม
จริงเหรอ
คือเส้นมันต่อกัน
โอ้
อ๋อ
ใช่
เคยไปให้หมอนวดเขานวด
ต่อเนื่อง
จริงเหรอ
เนี่ยเขาบอกมันต่อกันเลยนะคะ
รองเท้าปลายแหลม
เท้ากับไหล่เนี่ยนะ
คือมันเป็นเส้นอะไรไม่รู้เนี่ยแหละมันต่อกัน
ใช่
เออเออร่างกายต่อเนื่องกันหมดอะเนาะ
เป็นเพราะว่าเราถูกบีบที่นิ้วก้อยเท้าเรา
เออ
ค่ะ
นิ้ว
อืม
อ๋อ
ก้อย
นิ้วก้อยเท้าเราเนี่ยแหละเป็นตำแหน่งของไหล่ค่ะจุดนี้เรียกว่าจุดสะท้อนนะคะแล้วเขาบอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องรู้หรอกว่ากระดูกเรามี62จุดหรืออะไรแต่จุดสะท้อนอยู่ที่ส่วนไหนของร่างกาย
เออ โอเค
ควรจะรู้ไว้นะบาง
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ครั้งเนี่ยคือเอาตั้งแต่เด็กเลยพ่อแม่เนี่ยเห็นลูกเนี่ยเวลาใส่คัชชูให้ลูกเด็กๆนะ
อ่า
ค่ะ
แล้วลูกก็จะอึดอัดถอดรองเท้าออกบ่อยๆพ่อแม่ก็เลย
โอ้
อืม
หารองเท้าแตะมาให้
ค่ะ
ค่ะ
ลูกใส่
อืม
ผิด
อ้าว
เป็นวิธีที่ผิดค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วจะทำให้เท้าเด็กเนี่ยนะคะกลายเป็นเท้าที่แบน
อ๋อ
คุณรู้ไหมคะคนเรามันต้องมีอุ้งเท้า
อ๋อ ใช
นิ้ว
แต่ถ้า
่
เท้า
สมมุติว่าคนเราในตอนเด็กๆที่กระดูกยังอ่อนๆหรือว่าร่างกายเราอ่อนๆแล้วเราไปใส่รองเท้าแตะตลอดเวลาเนี่ยมันจะกลายเป็นคนไม่มีอุ้งเท้าหรือมีอุ้งเท้าน้อย
เหรอ
ค่ะ
พอมีอุ้งเท้าน้อยลักษณะของเท้าแบนเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกอะไรกระดูกมันเจริญเติบโตไม่สัมพันธ์กับร่างกาย
ค่ะ
มันก็จะเกิดอาการปวดเมื่อยง่ายๆสาเหตุหลักส่วนใหญ่เนี่ยนอกจากจะมีอุ้งเท้าแบนแล้วนะพันธุกรรมจากพ่อแม่ก็เกี่ยวนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
เท้าแบนในผู้ใหญ่ก็เกี่ยวน้ำหนักตัวมากเกินไปก็เกี่ยวการดำเนินชีวิตประจำวันก็เกี่ยวเมื่อสักครู่คุณเห็นภาพเขาบอกว่าท่านั่งและท่านอนการอุ้มเด็กที่คุณควรหลีกเลี่ยง
อืม
เด็กทำไมถึงชอบนั่งท่านี้เพราะมันพัฒนาการมาจากการคลาน
อืม
อ๋อ
แต่อย่างนี้ไม่ถูกเนาะไม่ควร
แต่ว่า เราทุกวันนี้นะเราโตแล้วเรายังชอบนั่งท่านี้เลยแล้วมัน
อืม
ไม่ได้ค่ะ
สบายสบาย
ผิดเลยค่ะเขาเรียกว่าท่านั่ง
อ๋อ
W shape
อ่า
เป็นยังไงอ่ะ
ก็คือว่าคลานมาเสร็จเด็กจะนั่งแปะเลยเป็นท่านี้
แบะ <laughs> แบะ
อืม
นะคะ
ออก
เป็นก็อย่างที่บอกว่าเป็นท่าที่พัฒนามาจากการคลานเวลานั่งเนี่ยมันจะแบะออกสองข้างมันทำให้ลักษณะของกระดูกขาเนี่ยมันผิดเพี้ยนไป
อ๋อ อ๋
ค่ะ
เวลาเดินมันก็จะไม่ถูกพอเวลาเราเดินมันไม่ถูกตามลักษณะที่ถูกต้องมันจะปวดเมื่อยไปหมดเลย
อ อ๋
อื
สังเกตป่ะ
ม
อ
แล้วก็ท่านั่งอีกท่าหนึ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือท่านี้เ
อ้าว
ค่ะ
ป็นท่าคุกเข่าของชาวญี่ปุ่น
ถ้าสบายอีกแล้ว อืมสบาย
อ๋อ
อืม
อ่ะ
เอาไม่ดีเหรอคะ
ดูเท้าให้ดีมันสบายตรงไหนอะดูเท้าให้ดี
อ๋อเท้าเข้ากัน
เท้ามันจะเข้าบิดเข้าไปแล้วมันจะทำให้
มันบิดเนาะ ค่ะ
อ๋อเออเออใช่ใช่
แบบว่าลักษณะของการ วางเท้ามัน
อ๋อ
ค่ะ
ผิดเพี้ยนไปถ้านอนคว่ำ
นอนคว่ำ
ค่ะ
ดูนอนคว่ำนะถ้านอนคว่ำเนี่ยหันปลายเท้าเข้าด้านในอันนี้คือนอนคว่ำนะให้สังเกตว่านอนคว่
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ำหันปลายเท้าเข้าด้านในทั้งสองข้างนี่ก็คือท่าที่ผิดด้วยนะ
ด้านใน ค่ะ
อ๋อ
ถ้านอนคว่ำอีกท่าหนึ่งคือหันปลายเท้าออกนอกลำตัวก็ผิดเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋ออันนี้ผิด
การอุ้มลูกเข้าเอว
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ต้องดูเลย
ล่าสุดเพิ่งเห็นเจวิกเลยเสียบเอวในนิตยสารโอเคฟับเอ
เจวิก
อ่า
อลิซ่าก็มีนะแบบ
เจวิกนี่ต้อง
ง่าย
เจวิก
ยกไว้
สบาย
อุ้มลูกแบบ
ดีไง
สำหรับคุณแม่
อ่
นี้โอ
มั้งคะ
ใช
า
ไม่
้
่ก็เสียบไว้ในขณะที่
เมื่อยไง
ได้ไหม
ยืนบนรองเท้าส้นสูง7 นิ้วไม่มีใครทำได้
จูชีทำอ่ะ
วิกตอเรียได้คนเดียวนะคะ
ใช่
อุ้มลูกเข้าเอวหรือว่าอุ้มเข้าหลังอาจจะทำให้ขาเด็กโก่งได้ก็นี่ก็คือท่าต่างๆที่ทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะ
อ๋
ค่ะ
คะ
อ
เพราะว่าข้อต่อประสานสะโพกเนี่ยมันจะบิด
ค่ะ
สังเกตไหมเวลาเราอุ้มลูกเข้าเอวเนี่ยไม่ว่าไม่ใช่ลูกบิดอย่างเดียวแม่ก็บิดข้อต่อประสานสะโพกบิด
นะ
เออใช่
ประมาณ 2-3 ชั่วโมงทุกวันเนี่ยบิดประมาณ
ไปกันหมดเลย
1-5 องศานะคะ
อืม
แล้วพอสะโพกบิดลักษณะการเดินก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
อ่า
พอลักษณะการเดินเปลี่ยนไปการ เขาเรียกอะไรกระดูกมันบิดเปลี่ยนไปมันก็ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยได้เวลาเดินเพราะมันไม่ปกติ
ก็จริงก็จริง
มันไม่เป็นไปตามที่ร่างกายเราแบบสรรสร้างไว้
แล้วที่ถูกมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยพี่
ที่ถูกนะ
เออ
ไม่มีใครบอกอ่ะ
เอาแต่ว่าจำแต่ที่ผิดแล้วกันโอเค
แต่ก็ไม่ต้องทำท่านี้ ไม่ต้องทำท่านี้ก็ทำให้ถูกเวลานอนก็คือเวลานอนคว่ำ
ค่ะ อ่า
ก็อย่าเอาเท้าบิดเข้าหากันหรืออย่าเอาเท้าบิดออก
ค่ะ
แต่มันยากขนาดนอนหงายเท้ายังบิดออกเลยเนาะ
อ๋อ นอนให้มันตรงๆอย่างนี้เหรอเออเออ
แต่จริงๆ
ไม่มีใครนอนหงายแล้วเท้าตรงๆ
นอนคว่ำนี่จริงๆหายใจก็ไม่ออกแล้วอะนะคะ
ใช่ ใช่เอางี้วันหลัง
เออหน้าเหี่ยวด้วย
น่าเหี่ยวด้วย
ไม่ต้องคิดอะไรมากพอนอนไปก็เอาเท้าก่ายหน้าผาก
กลุ้มใจ
ดูเป็นท่าที่
เออ
กลัวว่านอนแล้วเท้าสามีจะมาถ่ายหน้าผากกลุ้มใจตายเอาไปหาดูนะคะในนิตยสารสุขภาพดีค่ะ
ไม่แนะนำ เอาไว้ ตายแล้วหนักกว่าอีกนะ จ้า ค่ะ